สวัสดีครับทุกคนผมโฟร์อินฟินแลนด์ วันนี้จะออกไปปั่น ในเมืองให้ทุกคนดูบรรยากาศกันนะ โอ้ นี่เป็นอันอันในรอบอาทิตย์ก็มาปั่นอีกนะครับ <laughs> ฝนตกไม่ค่อยได้ออก ไปดูกันนะฮะในเมืองวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โห ก็ขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์นะครับ ที่ว่า เอ่อชอบในการปั่นของผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆเป็นกำลังใจให้ผมมาทำต่อนะโอเคไปดูกัน ตอนนี้ก็เริ่มฝนตกเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะ ครับ มันก็ต้นไม้ก็ใบไม้แก่หมดแล้วนะ เห็นไหมสีแก่หมดเลย มันไม่ ไม่ค่อยสวยเหมือนกับช่วงต้นฤดูร้อนกลางๆนะครับ ปลายปุ๊บก็มีฝน แล้วก็เมฆครึ้ม รู้สึกว่าเมืองไทยฝนจะตกหนักนะ ฝนตกที่ไหนกันบ้างก็คอมเมนต์ได้นะครับ ว่า น้ำท่วมหรือเปล่า นี่ สุสานก็อยู่ข้างๆนี้นะ เขาก็ ดอกไม้ก็จะมาไว้ตลอด ตอนนี้ก็น่าจะบ่ายบ่ายสอง บ่ายสองกว่าๆครับ ก็เป็นช่วงเวลา คนก็เลิกงานกันนะ วันนี้ผมหยุดวันหยุดวันศุกร์นะ อยากเปลี่ยนเป็นเสือหมอบบ้างอ่ะ <laughs> ผมขับเสือภูเขา ตลอดนะครับหลายปีก็อยากไปเสือหมอบนะ สนุกรู้สึกว่ามัน ทรงมันได้ดี โอเค เข้าเมืองครับเข้าเมือง เราจะเห็นคนเยอะหน่อยนะ ในรอบอาทิตย์นี้เพราะว่า ปกติ ฝนตก วันนี้แดดออก Go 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 <laughs> ฮู้ ฮู้ อยากเจอรถไฟจัง ถ้ามีรถไฟมานี่สวยเลยนะ เนี่ยสะพานรถไฟอยู่ตรงนี้ โอ้รถติดนิดหน่อย เลี้ยวครับเลี้ยว อ๋อยี่สิบเอ็ดองศา บ่ายสาม <laughs> สิบนาทีแล้วนี่หว่า Go เขียวเปล่า เฮ้ยเขียว โอ้โหเขาไม่หลบเราเลย โอ้โห โอ้โหวิ่งครับ ทางรถไฟหรือเปล่า โอ้ เราต้องกดนะ โอเค go รถไฟอาจจะมาแต่เราไม่ทัน <laughs> โอ้ ผมไปดูรถไฟหน่อย รู้สึกคนเยอะ ผมให้ทุกคนดูรถไฟที่นี่ ผมชอบนะเพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องยนต์นะครับมันเป็นไฟฟ้า รอต่อไป ไม่รู้อะไรเนี่ย อ๋อมาแล้วนู่น ดูครับ รถไฟมาแล้ว <laughs> โหดูดีจัด
Kembali.